สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวเที่ยงกันเสร็จหรือยังคะ ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ ไปทานข้าวที่ Golden Plate แล้วก็ซื้อผักสดผลไม้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปโลตัสต่อ ไปโลตัสระหว่างทางก็มาซื้อกาแฟค่ะ นี่ค่ะกาแฟ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เลยจ้ากาแฟเย็น อากาศมันร้อน ก็เลยต้องกินกาแฟเย็นนะคะ คนละหนึ่งแก้ว มีคนไปซื้อให้ เราก็มีหน้าที่กิน กินอย่างเดียว อืม ชื่นใจ คนนี้ก็กินกล้วย